มีลุ้นนะคะว่าสี่สาว Blackpink ค่ะ ปีนี้นะคะจะไปร่วมงาน Mnet Asian Music Award นะคะ หรือว่า MAMA นะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะเขามีการเปิดโหวตด้วยนะคะ แล้วก็สาวๆ Blackpink ค่ะ มีรายชื่อนะคะเข้าชิงรางวัลด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Artist of the Year นะคะ Song of the Year Worldwide Fan Choice นะคะ รวมถึง Best Female Group แล้วก็ Best Dance Performance Female Group นะคะก็ตอนนี้ค่ะเขาเริ่มเปิดโหวตแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมค่ะ จนถึงวันที่ ห้า ธันวาคมนะคะ ก็เลยอยากจะมาชักชวนนะคะ ให้ไปช่วยกันโหวตนะคะ ซึ่งเดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ปักหมุดเอาไว้ที่คอมเมนต์แรกนะคะ ทั้งช่องทางในการโหวตค่ะ แล้วก็วิธีการโหวตด้วยนะคะ ถ้าใครโหวตไม่เป็นก็ลองเข้าไปดูแล้วกันค่ะ เพราะว่าทาง Blackpink Voting Team Thailand นะคะ เขามีการทำเอาไว้ให้นะคะ วิธีการโหวตก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะคะ แถมสามารถเปลี่ยน Account ไปได้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็สามารถโหวตได้อย่างต่อเนื่องค่ะ จนถึงวันที่ ห้า ธันวาคมนี้เลยนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่สะดวกค่ะ ก็ขอแรงนะคะ ให้ไปร่วมด้วยช่วยกันโหวตนะคะ เป็นกำลังใจให้กับสาวๆ Blackpink ค่ะ เพราะว่าข่าวล่ามาเร็วนะคะ จากทาง วาย จี เนี่ยเห็นว่าเมื่อวานนี้นะคะมีการประชุมกันด้วยนะคะ ไม่แน่ค่ะ สาวๆ Blackpink ก็อาจจะได้ไปขึ้นเวทีนี้นะคะ ในช่วงสิ้นปีเนาะ ก็ยังไงก็อย่าลืมค่ะไปช่วยกันโหวตนะคะ แอดทิ้งลิงก์เอาไว้ที่คอมเมนต์แรกแล้วนะ ไปโหวตกันค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า